ปฏิบัติการฮอร์โมนพืช วัตถุประสงค์ การศึกษาฮอร์โมนที่กระตุ้นการสุกของกล้วย วัสดุอุปกรณ์ กล้วย กล่องพร้อมฝา มีด พลาสติกแรปอาหาร กระดาษ ถุง และยาง วิธีการทดลอง กล้วยลูกที่หนึ่งวางไว้ปกติ กล้วยลูกที่สองใช้มีดกรีดให้เกิดแผลแล้วนำมาใส่กล่องปิดฝา กล้วยลูกที่สามห่อด้วยพลาสติกแรป กล้วยลูกที่สี่ห่อด้วยกระดาษ กล้วยลูกที่ห้านำกล้วยใส่ถุงแล้วมัดปากถุงด้วยยาง ผลสรุปการทดลอง จากผลการทดลองพบว่า กล้วยที่สุกเร็วที่สุด คือกล้วยลูกที่สอง ลูกที่ถูกกรีดให้เป็นแผลแล้วนำใส่กล่องปิดฝา เพราะเนื่องจากผิวของกล้วยถูกเปิดออกทำให้ก๊าซเอทิลีนถูกปล่อยออกมา และกล่องกักเก็บก๊าซเอทิลีนที่ออกมาจากกล้วยทำให้ก๊าซเอทิลีนมีความเข้มข้นสูงทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้น และกล้วยที่สุกช้าที่สุด คือกล้วยลูกที่ห้า ลูกที่ใส่ถุงมัดด้วยยาง เพราะไม่มีอากาศเข้าไปถ่ายเททำให้การสร้างก๊าซเอทิลีนได้น้อย ทำให้กล้วยไม่สุกหรือมีโอกาสสุกน้อย